สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ อ่ะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม วิญญาณลี้ลับนะ ของค่าย พี จี นะครับ ภาษาอังกฤษอ่านว่า My Strange Spirit นะประมาณนี้ อ่ะ มาดูตารางการจ่ายกันเลยนะครับ ก็ลักษณะ scatter free spin นะ เป็นรูปตัว Y แล้วก็จะเป็นดินน้ำลม เฮ้ยเป็นไฟเป็นน้ำแล้วก็เป็นดินนะ ประมาณนี้เลยนะครับสี่หมุน สี่ scatter สี่ตัว ได้หมุนฟรีนะครับผมซื้อได้นะเกมนี้ซื้อได้โอ้วันนี้ผมจะมาซื้อให้เพื่อนดูสักสามไม้ละกัน เริ่มต้นที่ bet ห้าครับผมเอาตังค์มาไม่เยอะนะวันนี้ เหลือมาจากรอบที่แล้วนะ ไม่ เกมนั้นให้ผมมาเท่านี้นะ ผมเนี่ยขอกดเองไปก่อนนะมันนะ กดหาเองไปก่อนเผื่อมีดวงเหลือเหมือนเมื่อกี้นะ ที่มันได้เลยที่ผมไม่ต้องซื้อนะ อ้าว bet ห้านะ เอ๋ bet ห้าไม่รุ่งหรือเปล่า อ่ะ ตัวลักษณะเกมค่อนข้างดีนะ เป็นรูปน้ำไฟแล้วก็เป็นดินนะ สวยนะค่อนข้างสวยนะเพื่อน อ่ะ ตัวคูณก็จะคูณไปเรื่อยนะ ประมาณนี้ อุ้ย มันสามตัวว่ะ scatter สี่ตัวนะอย่างที่ผมบอก scatter สี่ตัวนะครับ อุ้ย มันมาสามอีกแล้ว มาถามอย่าซ้ำสี่นะ ไม่ จะทำได้ไหม ผมจะทำได้ไหมเพื่อน มา ไม่มันมาสามอีกแล้วเพื่อน มา แม่เจ้า ผมกะจะไม่ซื้อให้เพื่อนดูนะ หรือผมจะต้องซื้อให้เพื่อนดูวะ อืม หรือเราขยับ bet ไหมเพื่อน เอาไง แหมลูกไฟมาเต็มเลย ไม่เห็นมาสามอีกแล้วเพื่อน มันมาสามอีกแล้ว มันบอกมาสี่นะ ไม่ซี่สักทีไม่ดีขึ้นเลยนะเพื่อนนะ มาแล้วนี่ไง ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วมันมาให้ผมจริงๆว่ะเพื่อน ดวงผมยังเหลือนะ ไม่ มันของแท้ดิพี่มันนำของแท้น้อง สี่ตัวสิบสองหมุนนะ ตัวคูณสามตัวเพิ่มทีละสองนะเพื่อน อ่า เริ่มที่คูณสองปะ มี ให้เฉยๆหรือเปล่า ไม่จ่ายหรือเปล่า แนวนี้ เอ้า ได้ เอ อยู่นะ มันจะเอาตัวคูณบวกกันสามตัวนะเพื่อน ประมาณนี้ เอ้า ได้คูณแปดไปก่อน ยังไงต่อ แค่นี้เลย ไม่มีอะไรต่อ มางงๆนะ อ่ะ ถ้าสมมติว่ามันไหลในในสีนั้น มันตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้นให้เรานะเพื่อน แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นประมาณไหน แต่ standard เลยคูณแปดนะ อืม standard เลยคือคูณแปดนะ ถ้ามีไหลต่อถึงจะคูณเพิ่มให้เรานะครับ อ่ะผมจะเจอหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเจอไม่เจอวะเพื่อน สุดท้ายละมา โอเค ก็สำหรับของฟรี สี่สิบหก บาทประมาณนี้ ไม่เห็นให้ผมน้อยวะ ผมไม่เชื่อหรอกลุย ผมซื้อเองก็ได้นะ <laughs> มักยอ มักยอ อ่ะ สิบสองหมุนเหมือนเดิมเลยครับ อืม แหม แหม ยังเหี้ยวอยู่นะพี่ อ้าว มาแล้วนะ หนึ่งนะ คูณแปดนะ standard คูณแปด ถ้ามีไฟมาอ่ะ มันจะเพิ่มเป็นอีกนะ เพิ่มเป็นอีกไหม แหม มันไม่เพิ่มนะเพื่อน มันต้องสามทีไหม ถ้า ถ้า ถ้าไม่ ไม่ผิดคาดผมนะ สามทีนะ อ่ะ คูณสามไปแล้วนะ อืม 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 แบบนี้ผมก็ขาดทุนเนี่ยพี่ ยังตามทุนไม่คืนเลยนะ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยนะ มา ทำผมเสียหมาอีกแล้ว มา อุ้ย นี่ตัวแพงนะเมื่อกี้ สามร้อยนะ ตัวแพงนะเพื่อนเมื่อกี้ อ้าว มันไหลให้อยู่ เอาไป เอาไป ไหนๆก็ไหนๆ เอาไป มันไหลต่อ ตัวคูณมันจะเพิ่มไหลไปเรื่อยนะเพื่อนนะ ถ้ามันคูณนะ ห้าร้อยสิบสองบาท เราได้ทุนแล้วกำไรมาแล้วนะ ไปต่อ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แสดงว่าเกมนี้นะครับผม แค่ ขอแค่มันไหลให้เรานะ อ่ะ ขออนุญาตเพิ่มเป็นที่เบ็ดสิบละกัน ขอแค่มันไหลนะเพื่อน ตัวคูณมันเพิ่มเยอะๆแล้วมัน สามตัวบวกกันน่ะ มันคูณโหดเหรอเพื่อน อืม แหม น้ำมาทั้งเต็มเลยนะเมื่อกี้ แหม ธาตุน้ำมาเต็มแล้วเมื่อกี้ ผมไม่รู้นะว่ามันจะให้ผมเปล่ารอบนี้นะ อ่ะ แต่ผมว่ามีหวัง หวังไว้ก่อนนะเพื่อนนะ แต่ก็ไม่หวังสูงนะ หวังว่ามันคงจะให้เรานะ อืม อืม แหม ธาตุไฟมากัดนะ โอเคมา ลุยไม้สอง ผมมี จะให้ผมแบบเมื่อกี้หรือเปล่า มาลุ้นกัน แต่เดินแห้งนะเพื่อน มาก่อน เอมาก่อน น้ำเดบอ แห้งเอาไฟมาดับน้ำซะงั้น มา ไปต่อ ไฟมาต่อ อ่ะ มันคูณไปเรื่อยนะ เห็นไหมเพื่อน มันจะคูณไปเรื่อยนะ ถ้าเราไหลนะ ก็ขอแค่ แค่มันต่อเนื่องนะ แค่มันต่อเนื่องได้ก็คือ มันจ่ายเต็มนะ ขอแค่มันต่อเนื่องนะ อย่างที่บอกนะ โอ้โห my god ยังนิ่งอยู่นะเพื่อนนะ อ่ะคูณแปดไปก่อน ไม่ไม่ให้ผมต่อว่ะ ผมเลยเด้อผมละท่อ โอเค ตาม step เพื่อนเพิ่มขึ้นมา ก็ขาดนะอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะผมขอกด A แล้ว ไม่ว่ากันนะเพื่อน ทุนไม่เยอะก็ไม่ค่อยอยากจะใจใหญ่เท่าไหร่หรอกไม่เกือบได้นะไม่ใช่สามตัว โถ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 หรือมันจะให้ผมเบา นี่ผมหวังอะไรอยู่ หรือมันจะให้ผมเบาเพื่อนมันจะให้ ผมไม่นะ ไม่ ผมไม่คาดหวังนะเพื่อนนะให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่เอานะ แม่ยังให้ผมหวังต่อนะเพื่อนถ้ามันไม่ให้ผมนะ ถ้ามันไม่ให้ผมนะ ผมว่าอะไรยังไง ผมหวังอะไรอยู่ นี่ผมหวังอะไร หวัง scatter มาก็เหมือนรอเธอกลับมาตอบว่าเธอไปอาบน้ำมานะเธอหายไปเลยนะแบบนี้ อืมไปกันต่อ ขอแค่มันไหลนะเพื่อนมันคูณหนกค่ะหนักหน่วงอยู่แล้วแค่มันไหลนะเห็นปะจะเพิ่มไปทีละสามนะคูณสิบแปดคูณยี่สิบสี่ไปแล้วนะตอนนี้อุ้ยไฟตัวแพงว่ะ โอ้ my god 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 มาแล้วเมื่อกี้ แปดพันเก้าร้อยหกสิบผมทำได้ยังไง เฮ้ยผมกดเองนะเพื่อนเมื่อกี้แตกนอกแล้วนะ แตกนอกเบ็ดยี่สิบแล้วนะ เฮ้ยเป็นเป็นไปได้เหรอเพื่อน สำหรับเกมนี้นะใครชอบก็ลองมาตามดูแล้วกันนะอ้าวได้เข้าต่อด้วยสิประเด็น ประเด็นได้เข้าต่อด้วยสิเพื่อนประเด็นอย่างนี้ได้เข้าต่อด้วยสิ ได้ไปต่อด้วยสิเพื่อนประเด็นแบบนี้มันคูณไม่หยุดมันคูณไปเรื่อยนะแม่ไฟมากันน้ำซะงั้น อ่ะเข้าหมุนฟรีอีกรอบนึงนะเพื่อนสุดท้ายแล้ว ลุย แม่ทุนผมมาหมื่นแล้วเนี่ยว้า ผมมันจะให้ผมปะมันให้เข้าผมนะคุณ bet ยี่สิบนะเพื่อน bet ไม่ใช่น้อยๆนะอ่ะมันคูณไปเพิ่มแล้วนะสิบสองอ่ะคูณน้ำต่อแม่ โอ้โหโอ้โหผมผมแม่เต็มแถบแม่ ไฟได้บ่อืมนิดเดียวนะรางวัลก้อนแรกมาแล้วที่ ห้าร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับผมไปกันต่ออีกสิบหมุนอีกเยอะ โอ้ผมได้ช็อตสวยๆให้เพื่อนดูแล้วผมนอนหลับฝันดีแล้ววันนี้ โอ้มันคูณมันคูณหนักว่ะเพื่อนเกมนี้มันคูณหนักว่ะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะทุนน้อยก็ลองมาตามกันได้นะ แบบโอ้โหมันให้ว่ะ ผมเลยเหลือจะเชื่อ แหม คูณมันคูณไปเรื่อยไงเพื่อนถ้ามันไหลขอแค่มันไหลอย่างที่ผมบอกนะถ้ามันไหลมันให้ผมแบบเต็มๆเลยนะเมื่อกี้ แค่ผมตั้งตัวไม่ทันนะ ผมผมผมนี่เกือบร้องโอ้พระเจ้า ไปกันต่อ สองหมุนเพื่อน ของฟรีนะของฟรีก็ให้อยู่นะ อ่ะไหลให้ผมดูสักทีไหม ของฟรีไม่ค่อยจะไหลนะ โอเคครับของฟรีไม้นี้ที่เราเข้าฟรีอยู่ที่หนึ่งร้อยอีหนึ่งพันสองร้อย หกสิบแปดบาทนะครับผมอ่ะ ก็สำหรับใครที่อยากลองมาเล่นนะลองมาได้นะ มันให้อยู่นะทุนผมมาตอนแรกห้าพันป่ะเพื่อนหกพันนะได้กำไรมา ประมาณ เก้าพันนะเกือบหมื่น ก็ สำหรับวันนี้นะผม หลับฝันดีแล้วผมขอตัว ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ